สวัสดีครับ สวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลอนคริปโตนะครับ ช่องที่จะมา spoil เหรียญต่างๆ และสอนใช้งาน indicator เบื้องต้นนะครับ ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการลงทุนนะครับ ไม่ใช่ Financial Advisor แต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงมาบอกเล่าเรื่องราวของเหรียญและสัญญาณ indicator เท่านั้นนะครับผมไม่ต้องเชื่อผมทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องทำตามผมทุกอย่างนะ โปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการลงทุนด้วยตัวท่านเองนะครับผมโอเคเอาละวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับ indicator 3ตัว ซึ่งมันเหมาะกับมือใหม่ทุกคนนะครับที่เพิ่งเริ่มลงทุนคริปโตเลยนะครับผมแนะนำเป็น 3 ตัวนี้นะครับผมให้ชื่อว่ามันเป็นแบบ simple indicator นะครับผมมันแบบว่ามันดูง่ายมันเข้าใจง่ายนะครับผมมันไม่ยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลยนะครับ แถมมันยังดูโล่งนะครับ สบายตา มันไม่แบบมันไม่มีเส้นอะไรให้มันแบบปวดหัวลายตานะครับผม 3 ตัวที่ผมจะแนะนำนั้นนะครับ ได้แก่ครับตัว CDC นะครับ CDC Action Zone by Hap นะครับผมตัวนี้นะครับผมแล้วก็เป็นin ตัวเทพคอย ATR Trailing นะครับ List เปอร์เซ็นต์นะครับผมตัวนี้นะ และก็จะมีตัว RSI Divergence Indicator นะครับตัวด้านล่างนี้นะครับผม 3 ตัวนี้นะทำงานยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมขั้นตอนแรกก็ไปกดที่ปุ่ม Indicator นะครับไปเพิ่ม Indicator เข้ามานะครับ ก็คือตัว CDC Action Zone by Hap นะครับ อันนี้นะคนสร้างนะครับ h a f a m o n i c นะครับผม 350 นะครับ คลิกมานะครับ เพื่อนๆก็จะได้นะครับเครื่องมือที่หน้าตาเหมือน CDC Action Zone V3 เลยนะครับผมแต่ว่าตัวสัญลักษณ์การเข้าออกออเดอร์เนี่ย buy sell เนี่ยจากจุดเขียวแดงนะครับผมก็จะกลายเป็นป้าย buy sell ครับให้เราเห็นชัดๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะ แสดงได้ชัดเจนกว่านะครับ แล้วก็จะมีตัวแสดงนะครับอัตรา win rate นะครับ win rate การชนะนะครับเปิดการ profit การ loss ต่างๆ ให้เราด้วย แล้วก็จะมีตัวสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ที่จะเป็นตัวบอกว่า time frame ไหนบ้างที่มี CDC Action Zone มีจุดมีป้ายให้ buy ให้ sell ขึ้นมานะครับผมอย่างตอนนี้นะครับ time frame 30 นาที 45 นาที 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงเนี่ยมี CDC ให้เข้าแล้วนะครับผมมีสัญญาณให้เข้าแล้วนะครับก็จะดีกว่าตัว Action Zone มาอีก step หนึ่งนะครับผมปรับการตั้งค่าตามนี้นะ เราเอาเส้นตัว fast ตัว slow 2 อันนี้ออกนะครับผมเพราะว่าผมไม่ต้องการเห็นตัวน้ำตกนะครับขึ้นน้ำตกลายน้ำตรงนี้นะ มันรกตานะครับผมเราเอาแค่สัญญาณ buy sell ก็พอนะครับ เพราะว่าเราจะเล่นตาม CDC Action Zone ก็คือ เข้าเมื่อมีสัญญาณเขียวนะครับ ออกเมื่อมีสัญญาณแดงนะครับ ก็คือจุดเขียวจุดแดง แต่ตัว CDC Hub เนี่ยจะเป็นป้ายสัญญาณ buy และป้ายสัญญาณ sell นะครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็ไปเรียกใช้งานตัว Indicator นะครับผมก็จะเป็น ATR นะครับเทพคอย CDC ATR Trailing Stop Strategy นะครับของเทพคอยนะเรียวเทพคอย 240 นะครับผมคลิกมาเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมเพื่อนๆปิดตัวทดสอบกลยุทธ์ไปก่อนนะครับผมบาร์มันก็จะหดลงมานะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมแต่หน้าตาแบบนี้เลย สัญลักษณ์การเข้าออกของ Trailing Stop นะครับ เรามาปรับการตั้งค่านิดหนึ่งนะ เราไปที่ครับไปตรงรูปแบบนะ ผมไม่อยากเห็นป้ายชื่อสัญญาณนะครับผมและผมไม่อยากเห็นจำนวนด้วยนะครับ ก็จะเห็นแค่ลูกศรก็พอนะครับผมนี่ลูกศรเข้าลูกศรออกเห็นไหมเหลือแต่ลูกศรไว้นะครับ เพื่อไว้ทำอะไรเอาไว้ดูประกอบกันกับตัว Action Zone ไงนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยสัญญาณออกนะสัญญาณเข้าตรงนี้นะครับ สัญญาณออกนี้ sell ตรงนี้นะเห็นไหมซ้อนกัน2 sell นี่ออกได้แล้วนะแท่งนี้ไม่รู้ไม่อยู่แล้วนะครับ ดูควบคู่กันไปนะผมนี่เรียก indicator อีกตัวหนึ่งมานะครับผมคือตัว RSI Divergence นะครับRSI Divergence เอาตัวนี้นะครับผม indicator W/alert ตัวนี้นะของ J Trading นะครับ1844นะ กดมานะครับผม จากนั้นไปที่การตั้งค่านะครับผมการตั้งค่านะ ไปที่แถบข้อมูลนะครับ ผมเอาตัว Port Hidden Bullish แล้วก็ Port Hidden Bearish นะครับ อีก 2 ตัวติ๊กหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วกดตกลงนะ เราก็จะได้ตัว Indicator มาทั้งหมด 3 ตัวนะครับ 3 ตัวแล้วนะครับผมทีเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นว่านะครับ การใช้งานนะ จะเป็นแบบนี้นะครับผม ดูนะเพื่อนๆดูนะไอตัว RSI นะเราเอาไว้ดูประกอบเทรนนะครับ ว่าตอนนี้มีสัญญาณให้เข้านะครับ อย่างเราไว้ดูตัวพวก divergence ของมันนะครับ อย่างตอนเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมี bullish divergence ซ้อน bullish divergence มา 2 ครั้งแล้วนะครับผมหลังจากที่เป็นขาลงมาอย่างยาวนานใช่ไหมหลังแล้วเรานะครับรอสัญญาณของ ATR และ CDC Action Zone ให้เราเข้านะครับผมเราจะเข้าแบบนี้นะตรงนี้นะ ATR มีสัญญาณให้เราเข้าแล้ว 1 สัญญาณนะครับ แต่เรายังไม่เข้านะครับ เราจะรอ CDC Confirm อีกอันหนึ่งนะครับผม รอ CDC Action Zone นะ เป็นเขียวนะ ป้ายเขียวของ CDC Action Zone มาแล้วนะครับผม แบบนี้ถือว่า confirm 2 ชั้นแล้วนะครับผม ก็คือตัว ATR มีสัญญาณให้เข้านะครับผม ลูกศรนี้นะ ลูกศรนี้นะ ลูกศรขึ้น นี่ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นไหม ลูกศรสีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้นะ ผมทำเอาสีเขียวมาใส่ทีให้ชัดๆนะครับ มีสัญญาณ buy ของ CDC Action Zone แล้วนะครับผม เพื่อนๆเข้าได้เลยนะ เพื่อนๆเข้าออเดอร์ได้เลยนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ run ไปได้เลยนะครับผม เปิด run trend ไปได้เลยครับ จนกว่าจะมีสัญญาณให้ออกนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะ เพื่อนๆก็สามารถออกได้นะครับผมอย่างนี้เรายัง run trend อยู่นะครับ เรายังไม่ต้องทำอะไรนะครับ มือเย็นๆใจนิ่งๆนะครับ ดูทรงนะครับ เห็นไหมครับ เราก็ run trend ต่อไปเรื่อยๆนะครับผม แบบนี้นะครับผม แบบนี้นะ ยังไม่มีสัญญาณของ ATR ให้ออก แล้วก็ยังไม่มีสัญญาณของ Action Zone ให้ทำอะไรนะครับผม ตรงนี้นะ เมื่อกี้นี้นะครับผมสัญญาณของ ATR เนี่ยมาก่อนสัญญาณของ CDC นะครับผม นี่เราต้องออกออเดอร์ตามเขานะครับผม ก็คือเข้าแล้วออกนะครับ ตามนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับผม นี่คือหลักการทำงานของมันนะ แค่นี้เองคือเข้าตามสัญญาณออกตามสัญญาณนะผม อาจจะมีสัญญาณหลอกบ้างอะไรบ้างนะ แต่ว่าหลักการมันมีแค่นี้นะครับผม ส่วน RSI เนี่ยก็คือเอาไว้ดูตัว bullish divergence bearish divergence hidden bear hidden bullish อะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ดูประกอบกันไปได้นะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวผม run ต่อไปนะครับ run ต่อไปเรื่อยๆ เพื่อนๆก็เล่นตาม หลักสูตร CDC ตามปกติเลยนะครับผมมีสัญญาณ sell เราไม่เล่นนะเรานั่งทับมือเอาไว้นะครับผม RSI ต่ำกว่า 50เนี่ยเราก็ไม่เล่นนะครับผมเราก็ยังแบบรอให้มันเกิน 50 มาเราค่อยคิดว่ามันเป็นขาขึ้นครับซึ่งตอนนี้มันเป็นขาลงอยู่นะมันต่ำกว่าตัว RSI 50 นะครับผมแล้วก็เห็นไหมครับ CDC Action Zone กับตัว ATR เนี่ยก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับตัวนี้นะครับมีการตัดนะครับ ATR มีการตัดขึ้นนะครับมีสัญญาณให้ขึ้นแล้วนะ RSI อยู่เหนือ 50 นะครับผมก็เป็นสัญญาณที่เข้าได้นะเข้าได้นะครับ เข้าได้นะหรือใครจะรอสัญญาณ CDC Action Zone อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับผมเพราะจริงๆแล้วตัว ATR กับตัว RSI เนี่ยก็คือสัญญาณดีพอๆกันนะครับผมดีพอๆกันนะเห็นไหมครับเมื่อเราเข้าออเดอร์ตั้งแต่แท่งที่ให้เข้าตึกคือแท่งนี้แล้วนะครับแต่ตัว CDC เนี่ยมาทีหลังก็เข้าตรงนี้เนาะ โอเคนะครับแล้วเราก็ run trend ไปนะครับเมื่อ CDC กับตัว ATR confirm ซึ่งกันและกันแล้วนะครับทุกอย่างก็ลงตัวนะครับทุกอย่างก็ไปได้สวยนะครับ RSI อยู่เหนือ 50 ด้วยยิ่งสวยใหญ่เลยนะครับผมก็ run trend ไปนะครับยังไม่มีสัญญาณให้ออกเราก็ยังไม่ออกนะครับผมเราก็ run trend ไปนะครับ ถือไปครับถือไปจนกว่าจะมีสัญญาณATR บอกให้เราออกตรงนี้นะครับเราก็ออกตรงนี้นะตามสัญญาณแค่นี้นะครับผมเล่นง่ายๆเลยครับสัญญาณ indicator 3ตัวนี้ง่ายที่สุดแล้วครับผม simple มากๆครับดูง่ายสีสันสวยงามนะสะดุดตานะเนี่ยดูไงก็สวยเนี่ยดูยังไงก็งดงามเห็นไหมเป็นกรอบๆเป็นสีๆนะดูง่ายนะครับผมมีสัญญาณเข้าออกน้อยน้อยน้อยอันนะและก็ไม่ต้องไปดูอะไรมากมายนะ ดูแค่นี้ก็สามารถทำกำไรได้แล้วนะครับผมอันนี้ก็คือ indicator 3ตัวที่แนะนำให้ใช้นะเป็น simple มากแล้วก็จะมี indicator อีกตัวหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆเพิ่มได้นะเพื่อนๆใส่ MACD เข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นตัวดูสัญญาณนะครับผมใช้ตัว C ใช้ตัวนี้นะตัวCM MACD นะครับนี่ตัวนี้นะครับผมของCharles Moody นะครับ7282นะครับผมกดมาได้เลยนะครับตัวนี้นะครับก็คือเราจะดูว่ามันยังอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่หรือเปล่านะครับก็คือดูให้ตัว MACD เนี่ยอยู่เหนือศูนย์นะครับผมเนี่ยอยู่เหนือศูนย์เนี่ยดีนะครับผมแต่ที่อยู่ต่ำกว่าศูนย์เนี่ยเป็นขาลงนะครับผมแค่นี้เองนะครับเราก็ดูตัวแท่งเขียวแท่งแดงของมันนะครับประกอบไปด้วยนะครับถ้ามันเป็นสีเขียวก็ยัง run trend อยู่ถ้ามันเป็นสีแดงเนี่ยแสดงว่ามันเริ่มกลับตัวเป็นขาลงแล้วนะครับยิ่งถ้าตัวเส้นสัญญาณมันนะครับไปอยู่ใต้ศูนย์เมื่อไหร่เนี่ยก็คือขาลงแล้วนะครับแต่ตอนนี้ยังอยู่เหนือศูนย์อยู่นะก็อาจจะมีโอกาสที่จะย้อนขึ้นมากลับตัวได้หรืออะไรอย่างนี้นะครับผมในตัว MACD ดูอย่างนี้นะครับถ้าใครใส่ indicator ได้แบบนี้ก็ใส่ไว้นะครับผมถ้าใครใส่ไม่ได้ใส่ได้แค่3ตัวก็คอยปิดเปิดสลับกันระหว่าง RSI กับ MACD นะครับผมดูสลับกันนะปิดเปิดเอานะครับผมเลือกใช้งานเอานะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ Indicator Simple System นี้นะครับง่ายๆดูง่ายสบายตาครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับเพื่อผมจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับผมมากๆเลยนะครับแล้วถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนค่านมลูกนะครับก็ตามช่องทางด้านบนได้เลยนะครับผมจะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับผู้ใจดีนะครับยังไงแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ